สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ พี่ Miao จะพาทุกคนมาเก็บลูกฟิกค่ะ ที่หลังบ้าน พี่ Miao จะเอาไปทำแยมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ อ๋อ ไหนอะ นี่ค่ะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ คราวที่แล้วนะคะ มันเน่าหมดค่ะ อันนี้มันออกรอบ 2นะคะ เนี่ยดูค่ะ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่เลยอ่ะ อยู่ไหนบ้าง เนี่ย พอจะทำแยมได้อยู่ค่ะ แฟนกำลังเก็บอยู่เนาะ นี่ค่ะ ลูกนี้สวย
Non quelli ma quelli non maturi. <laughs> Non è maturo.
มันก็สุกแล้ว สิแค่มาทู
Ma no, è maturo.
นี่ลูกนี้ โอ้ นี่ค่ะ อันนี้สุกแล้ว นะคะ ดู แมลงมันชอบมาเจาะเป็นรูค่ะ แล้วมันก็เข้าไปไข่ไว้ข้างใน แล้วมันก็จะเป็นหนอน บางทีเวลากินเราก็ต้องระวังค่ะ ต้องแกะดูทุกครั้งเลย แกะดูทุกลูกเลยค่ะ ถ้าตรงไหนมันมีรูอย่างเงี้ย แมงวันมันชอบมาเจาะ แล้วก็เข้าไปขี้ค่ะ ดูดิ ฝนตกใส่เมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะ ดู เนี่ย โหเละเลยค่ะ เนี่ย ดู สองลูกนี่ก็ สวยนะ แต่ยังไม่สุกเลยค่ะ อันนี้ด้วย นี่ อันนี้ก็สวย นี่ค่ะ โอ้ยอยู่ข้างบนค่ะ อยู่ข้างบนเอาไม่ถึง ไม่ได้เอาบันไดมา ดู นี่ ดูนี่ค่ะ อันนี้ก็ได้อยู่ โอ้ เละเลยค่ะ เละเลย อ้ายา โอ้ย วงเละ ข้ามือ
Adesso tu mi devi tenere questo qui.
เลย โอ้ย เจ้าเอาไปได้ดอกพ่อใหญ่ งาหน่อยๆนึง ขึ้นไปมันก็สิพาเจ้าหักแล้ว ดูค่ะ อันนี้ที่สุกมากๆอะค่ะ ก็จะเป็นแบบ โอ้ย เละเลยค่ะ ดู แต่ก็ดีนะ ดูสิ มันไม่มีหนอน ใช้ได้อยู่นะอันเนี้ย ค่ะ ตอนนี้ก็ได้พอแล้วค่ะ พอทำได้อยู่ประมาณสักโหลหนึ่งเล็กๆ ขวดโหลเล็กๆนะคะ
เอ๊ะ
ค่ะ พอละ ไป เดี๋ยวไปทำแยมกันค่ะ ทำแยมกัน ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ เราสามารถปอกเปลือกได้เลยค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาต้มจะได้สุกเร็วค่ะ เมื่อเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปชั่งน้ำหนัก พี่เหมียวใช้มะเดื่อ 600 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะเอามะเดื่อนะคะ ใส่ลงไปในหม้อ เราเปิดไฟอ่อนๆเอาไว้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ ที่เราชั่งไว้ค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว 1 ลูกนะคะ พี่เหมียวไม่มีมะนาวเหลืองก็เลยใช้มะนาวธรรมดาของบ้านเราค่ะ แล้วก็เติมด้วยน้ำเปล่านะคะ ครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ต้มไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 10 นาทีค่ะ ต้องคอยพยายามหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อ แล้วเวลาปิดฝานะคะ เราก็จะปิดฝาแง้มๆไว้ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบเวลาแล้วนะคะ สีก็สวยด้วยค่ะ กลิ่นหอมอีกต่างหาก ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 1 ชั่วโมงกับ 10 นาทีค่ะ พี่ Miao ก็จะปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วพี่ Miao ก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะ ปั่นให้มันละเอียดนิดนึง แต่ถ้าใครชอบให้มีเป็นชิ้นๆก็ไม่ต้องปั่นนานนะคะ ปั่นแป๊บเดียวก็พอค่ะ ของเราก็ปั่นได้ประมาณนี้ค่ะ กำลังดีเลย เสร็จแล้วก็จัดการตักใส่ขวดโหลเลยนะคะ ตักให้เต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ก่อนปิดฝาก็อย่าลืมเช็ดปากขวดก่อนนะคะ หลังจากปิดฝานะคะ พี่ Miao ก็จะเอามาปิดด้วยน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้เขาปิดสนิทอีกทีหนึ่ง แล้วก็คว่ำขวดลงอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แยมมะเดื่อของเรา ลองทำทานดูนะคะ ง่ายๆค่ะ